ให้พูดถึงภาพรวมความสำคัญของการนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ ในการ
ค่ะก็ หลายท่านก็อาจจะได้ทราบกันแล้วนะคะว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาเรื่องของเด็กเกิดน้อยนะคะก็เป็นปัญหาหลักนะคะทาง ปัญหาสุขภาพหลักนะคะของประเทศค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่นำเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์นะคะก็มาช่วยนะคะในกลุ่มนะคะที่มีภาวะมีบุตรยากค่ะรวมถึงนะคะคน ผู้ป่วยนะคะมะเร็งนะคะที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์แล้วก็วางแผนนะคะการมีบุตรในอนาคตนะคะแล้วก็สามารถใช้เทคโนโลยีเนี่ยแช่แข็งเซลล์ไข่ไว้ก่อนแล้วก็มารักษาเรื่องของการมีบุตรในอนาคตค่ะในส่วนของกลุ่มที่มีภาวะมีบุตรยากนะคะก็จะช่วยทำให้เนี่ยอัตราความสำเร็จของการตั้งครรภ์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะก็จะช่วยเติมเต็มนะคะคุณภาพชีวิตนะคะของครอบครัวนะคะรวมถึงแก้ไขปัญหาสุขภาพของประเทศด้วยค่ะ
แล้วแนวคิดแบบจากความหวังสู่ความจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทำไมถึงแบบ
ค่ะ เดี๋ยวละหลาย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 ครั้งนะคะเราอาจจะมีความหวังนะคะการมีลูกนะคะเป็นการเติมเต็มของชีวิตครอบครัวนะคะไม่ใช่เป็นความหวังเฉพาะนะคะคู่สมรสเท่านั้นนะคะรวมไปถึงปู่ย่าตายายแล้วก็ครอบครัวนะคะโดยทั้งหมดเลยค่ะทีนี้ถ้าเรามีความหวังนะคะที่อยากจะมีลูกแต่อาจจะมีปัญหาบางอย่างค่ะการที่เข้ามารับการรักษานะคะทั้งใช้นะคะเรื่องของเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์นะคะแล้วก็กระบวนการรักษาต่างๆนะคะเพื่อให้มีบุตรเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะก็เป็นการเติมเต็มความหวังค่ะให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ในเรื่องของเทคโนโลยีอะค่ะกับนวัตกรรมเทคโนโลยี ART อันนี้คือแบบมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงอะคะ
ART แตกต่างกับอย่างอื่นยังไง
แตกต่างกับที่อื่นยังไงบ้างเทคโนโลยี มันเป็นยังไงก็ได้ค่ะ อธิบายเทคโนโลยี
เทคโนโลยีเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าในหลายๆที่เนี่ยนะคะก็อาจจะใช้เทคโนโลยีที่ใกล้เคียงกันนะคะเพราะว่าเนี่ยทุกที่เนี่ยนะคะต้อง ใช้เทคโนโลยีเนี่ยให้เป็นมาตรฐานระดับสากลค่ะแต่ถ้าเป็น แตกต่างจากที่อื่นนะคะที่นี่นะคะเราจะมี การช่วยเหลือนะคะของผู้ป่วยนะคะที่เป็นมะเร็งในวัยเจริญพันธุ์ค่ะแล้วก็ สามารถนะคะมาเก็บนะคะเซลล์แช่แข็งไว้ก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นเซลล์ไข่เซลล์อสุจินะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้ารับการรักษาเรื่องของโรคมะเร็งค่ะให้ยาเคมีบำบัดหรือว่าฉายแสงนะคะและเมื่อโรคหายดีก็สามารถกลับมาตั้งครรภ์อีกครั้งนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็น แตกต่างจากที่อื่นนะคะที่เรามี การรักษาตรงนี้โดยเฉพาะด้วยค่ะ
บริการหลักๆมันมีอะไรบ้างคะอย่างเช่นการแช่แข็งการอะไร
บริการหลักๆนะคะขออนุญาตแบ่งเป็น2กลุ่มค่ะกลุ่มแรกเลยนะคะก็คือรักษาเรื่องของภาวะมีบุตรยากค่ะก็มีทั้งเรื่องของการตรวจเตรียมตัวตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะแล้วก็การรักษานะคะเริ่มจากการฉีดเชื้อในโพรงมดลูกหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ IUI นะคะแล้วก็ การทำเด็กหลอดแก้วค่ะก็ถือว่าที่เราเรียกกันว่า ICSI นะคะซึ่งอัตราความสำเร็จเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นตามลำดับนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นการให้บริการในกลุ่มที่มีบุตรยากค่ะในส่วนกลุ่มนะคะที่อยากจะแช่แข็งเซลล์ไข่ไว้ก่อนนะคะอาจจะทั้งกลุ่มนะคะที่ วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งนะคะแล้วก็มารับการแช่แข็งเซลล์ไว้ก่อนที่จะไปรับการรักษานะคะหรือนะคะกลุ่ม working woman ค่ะนะคะสตรีนะคะที่แบบ เกรงว่านะคะไข่เนี่ยจะเสื่อมนะคะก่อนที่จะเจอคนที่ใช่ค่ะก็สามารถที่จะมาแช่แข็งเซลล์ไข่ไว้ได้ก่อนค่ะประมาณนี้ค่ะ
ถ้าถามถึงเรื่องมาตรฐานแล้วก็ความปลอดภัยของผู้ดูแลผู้ป่วยที่เข้ามาใช้เป็นยังไงบ้าง
การเก็บรักษามันปลอดภัยแล้วก็ มากน้อยแค่ไหน
ค่ะความปลอดภัยนะคะเนื่องจากว่าปัจจุบันค่ะเทคโนโลยีก้าวข้ามไปเยอะค่อนข้างมากนะคะปัจจุบันค่ะความปลอดภัยค่อนข้างสูงมากค่ะแทบจะเรียกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเลยนะคะเรื่อง IUI อันนี้ก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะส่วนเรื่องตัวการเก็บไข่หรือว่า IVF นะคะมันก็ต้องระวังหลายอย่างเนาะเลือดออกอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่ากระตุ้นไข่มันเยอะเกินไปเนาะซึ่งพวกเนี้ยค่ะคุณหมอที่เรานะคะจะคำนวณโดสให้พอเหมาะอยู่แล้วนะคะพวกนี้เนี่ยค่ะเกิดน้อยมากๆเลยค่ะแล้วก็ปัจจุบันก็คือจะมีการแช่แข็งเซลล์การแช่แข็งไข่นะคะอัตรารอดของการแช่แข็งเซลล์พวกเนี้ยค่ะก็ 90-80% เลยนะคะซึ่งก็คือค่อนข้างสูงมากก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
อย่างกลุ่มเป้าหมายอะค่ะจะสอบถามว่ายากอะจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณไหน
อืม
กลุ่มเป้าหมาย
เป้าหมายกลุ่มก็ได้
ใดที่จะเหมาะสมกับการใช้เทคโนโลยีนี้อะค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะกลุ่มเป้าหมายผู้มีบุตรยากนะคะก็จริงๆได้ทุกกลุ่มเลยนะคะเราก็จะต้องเริ่มจากเริ่มแต่งงานก่อนเนาะพอแต่งงานเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้มีบุตรภายใน1ปีอันนี้อาจจะต้องเข้ามาปรึกษาคุณหมอแล้วค่ะว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรบ้างไหมนะคะอันนี้คือกลุ่มเป้าหมายเราในเมื่อลองเอง1ปีปุ๊บอันนี้ยังไม่ได้ตั้งครรภ์เองนะคะอันนี้เราแนะนำว่าให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอแล้วค่ะ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงค่ะอาจจะนอกจากที่แบบเป็นกลุ่มมีบุตรยากแล้วนะคะก็อาจจะเป็นกลุ่มที่แค่วางแผนว่าอยากจะมีลูกนะคะตอนนี้หรือว่ามีลูกในอนาคตเนี่ยก็อาจจะเข้ามาปรึกษานะคะเพื่อตรวจร่างกายดูว่าเรามีโรคทางพันธุกรรมนะคะอย่างเช่นโรคที่เจอบ่อยเช่นโรคทาลัสซีเมียเนี่ย แฝงอยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเรามีโรคบางประการที่จะต้องแก้ไขก่อนตั้งครรภ์เนี่ยก็จะได้วางแผนนะคะรักษาแล้วก็เพื่อเตรียมพร้อมสู่การตั้งครรภ์ในอนาคตค่ะเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือเริ่มตั้งแต่อยากวางแผนที่จะมีลูกก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะ
แล้วผู้ป่วยที่เคยผ่านการรักษาแบบ มะเร็งหรืออะไรแบบนี้มาก่อนก็คือ
ให้ตอบไหม session เลย
ค่ะสำหรับผู้ป่วยที่ไม่ว่าจะเคยรักษามะเร็งมาแล้วหรือว่าเป็นหลังการรักษาอะค่ะก็คือสามารถเข้ามาปรึกษาได้ค่ะ เข้ามาปรึกษาได้ค่ะเพื่อที่จะดูว่าประเมินว่าสามารถตั้งครรภ์ได้หรือเปล่าหรือว่ามีกระบวนการอะไรที่จะต้องทำเพิ่มเติมเพื่อที่จะมีลูกค่ะ
ขออนุญาตถามถึงเขาเรียกว่าความเชี่ยวชาญของทางทีมแพทย์เราความมั่นใจให้ความมั่นใจผู้ป่วยอะ
ค่ะ ทางที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ เราก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ค่ะ ก็คือด้านเรื่องการมีบุตรการเก็บเซลล์การเก็บตัวอ่อนเนี่ยค่ะทั้งหมด 5 คนค่ะ ก็เป็นทีมใหญ่แล้วก็เราก็ทำงานร่วมกันมีทีมนักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญในการทำเด็กหลอดแก้ว แล้วก็ICSI การเก็บสเปิร์มแช่แข็งไข่ทั้งหมดค่ะ
ได้ได้ค่ะเอาเพิ่มเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติม
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะว่านอกจากเรื่อง ค่ะเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะคะในเรื่องของการมีบุตรนะคะนอกจากในเรื่องของว่าเรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลเรื่องการกระตุ้นไข่เก็บไข่แล้วก็นักวิทยาศาสตร์นะคะนอกจากนี้เนี่ยบางคนเนี่ยจะมีปัญหาว่าก่อนตั้งครรภ์นะคะอาจจะมีสาเหตุที่ต้องแก้ไขตัวอย่างเช่น มีเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์มีถุงน้ำนะคะที่ต้องผ่าตัดก่อนมีเนื้องอกมดลูกหรือว่ามีพวกติ่งเนื้อในโพรงมดลูกอันนี้ค่ะต้องแก้ไขก่อนเนื่องจากว่าโรงพยาบาลของเราอะค่ะมีอุปกรณ์ที่ครบครันนะคะแล้วก็มีความก้าวหน้าในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีผ่าตัดส่องกล้องค่ะอันนี้ก็จะเรียกว่าครบวงจรมากๆเลยนะคะมาที่เดียวเนี่ยสามารถตั้งแต่เริ่มไปจนจบได้เลยค่ะ
ในเรื่องของห้องแลบห้องปฏิบัติการอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีความ
ให้น้องมาพูดตรงกลางเลยไหมสลับกัน
สลับกันได้ค่ะ
มาพูดตรงนี้มองกล้อง
ทีนี้นะครับ
ค่ะในเรื่องของห้องปฏิบัติการห้องแลบห้องควบคุมอะไรค่ะความปลอดภัยมันมีมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไง
สำหรับในส่วนของห้องปฏิบัติการนะครับของเราเนี่ยก็จะควบคุมตามมาตรฐานสากลนะครับ แล้วเราเนี่ยก็ จะมีการแยกนะครับตัวอย่างของผู้รับบริการนะครับ อย่างเช่นตามมาตรฐานก็คือติดเชื้อไม่ติดเชื้ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรามีกระบวนการในการติดตามนะครับ แล้วก็มอนิเตอร์ดูสภาพแวดล้อมของห้องแลบนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถมั่นใจในเรื่องของคุณภาพของห้องปฏิบัติการของเราได้นะครับ แล้วก็ส่วนของในทีมของนักวิทยาศาสตร์เองนะครับ ของเราเนี่ยก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์มา มากครับ
เรื่องของพยาบาลนะคะมีบทบาทสำคัญยังไง
อ่ะ เราเป็นตัวประกอบมองมองมองพูดดังๆ
ในส่วนบทบาทของพยาบาลนะคะเราก็ จะเน้นย้ำนะคะ
พูดดังๆพูดดังๆ
ในส่วนบทบาทของพยาบาลนะคะเราก็ในการรักษาภาวะการเจ็บ ในสู่ข้อคนไข้ที่เข้าสู่ในกระบวนการนะคะ ที่ช่วยเหลือการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์เนาะก็จะมีทั้งการฉีดยากระตุ้นไข่หรืออะไรแบบนี้ค่ะพยาบาลนะคะที่ส่วนช่วยเหลือก็คือ จะเน้นย้ำคนไข้นะคะในส่วนของการฉีดยานะคะแล้วก็ผลข้างเคียงหลังการฉีดยาประมาณนี้ค่ะแล้วก็ถ้ามีข้อสอบถามหรือสงสัยในระหว่างกระบวนการในการขั้นตอนของการรักษาเนาะเราก็จะมีช่องทางไลน์เฉพาะ ในส่วนของแผนกให้คนไข้ เข้ามา ทักมาสอบถามได้ตลอดค่ะก็จะมีคุณหมอแล้วก็แอดมินที่เป็นพยาบาลนะคะคอยตอบคำถามคนไข้
ให้คุณหมอ สรุป แล้วก็
ก็สรุปนะครับในฐานะของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งการรักษามะเร็งแล้วก็เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์เนี่ยเรามีทีม เราเรียกว่าสหสาขาละกันมีทั้งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมะเร็งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์นักวิทยาศาสตร์พยาบาลที่เชี่ยวชาญนะพร้อมให้บริการทั้งในส่วนที่คนไข้มะเร็งที่อยากมีบุตรรวมถึงคนไข้มีบุตรยากทั่วไปด้วยก็ทีมเราพร้อมที่ดูแลทุกคนครับ
ถึงเทคโนโลยีจะดีแต่ว่าควรรีบหน่อยใช่ไหมคะ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอายุไขของผู้หญิงเนี่ยมันน้อยลงไปตามอายุ นะครับโดยเฉพาะเกิน35ก็โอกาสตั้งครรภ์ก็น้อยลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแต่งงานแล้วถ้าไม่มีบุตรภายใน1 ปีก็รีบมาปรึกษาแพทย์จะดีที่สุดครับ
ท่านอื่นๆมีใครอยากเสริมอะไรไหมคะ
มีใครอยากเสริมอะไรไหมคะ
อยากเสริมอะไรไหมคะ โอเค โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ